เอาเลยดบะกันย่อพวกกูดิกูอ่ะเดมุปาบิบูคุนาสรัตตมาติติกูรอโพดจ๊ะลิเอดอปาพราณตากซ้อตะคาเลยะที่ปราปาละเวดาเลทิกทอกเจนเลเฟซบุ๊กเร็วตบลุงอ่ะนะเนาะปาแชร์ไว้ดาอะดุมาบําเลตะนีญาไอ้พิธาลืมเจริญรักเอาไว้ดาเลปาพราท่อไว้ดาอาลีตะกวยบักอ่ะตะกวยขดตอลิตะเปเนี่ยเดฟิวเจอร์ อ Thailand เนาะปะกตมาเลยก็จอตแต่อาตแต่แชุนยาอนาคตจตแต่กว่าดินเนาะจต,แต่แต่บ้านคืละ้าปุกอะ่ตับห่านเนียเมชีบนอดินเนาะปุกอปวยแวลรีตรการ์บาวอวยะชิกกาเสื้อผ้าพิทักกวยกอเวด้าอไรเซนดอกุมมอเสื้อผ้าอะคอมยต้าป้าพลาทอดส่มีเวดับ กเจเสื้อสอที่ผ้าโลบ้าไว้ได้คุณนาละเมืิโกเจเสื้อสอถ้าไม่ละลอลิพกาเดดตุลโลตาโซตนีบันเดดูหนเกตดมาล็อชอตเปรนอขาคาอีพิธาเ็กได้มาพิธาฮักเกกดดาไว้ได้ดีแต่นาเกกลอก็ลอกแกคกแนาละที่รูก็เะอาจะไม no ่ไละอันยอนีบ บ่มาตาด้วยแหละอะตากะมาปูดิบาโอดิขุยนี่ดิก็เตมาขุยนี่ฮ่าๆเนาะโอดิขุยนี่ฮ่าๆแล้วเอาเวราอะตากะมากะปูตะนาเกเนี่ยบัวละเจซื่อสอศิรภ์เจเนเรชั่นเลยละเฮเกบาศิรภ์เวราเชกาอคม่อดอลีอะตากั่วอลอดาฟิวเจอร์ออฟไทยแลนด์ตะคะเน เจกะบามันโลเนตเปยยีเจกะพะเปียกวะอะเวราพิถาตักเวทีเนาะกเนบะตักุบะกุเสตปูหมอนิชุกุมอะกุนตานะตัณละตมาสาคาอิเนลุยหลาเกลออเวราเมเวราตัปเปตินอผาระตักซอสิกก์เนาะตัมมาสาเนาะโอเคลุยหลาตักะขุนทอตันนาเกเนลุยหลาเดตการวะบากะบามเนคุลาบะมตัตุเลกะบ้าแรกแกลเผชเสกะเดทีกอตัมเลือนสิ้นพะ นาที่ก็ตับเลยกับบ้าตัดต่อรอจะลดลากวินใแม่แพนลุลาตเชยตัตนเลอะบเนาะเวลา government กับบ้ามาตาดะลมีดีสอเลที่พวกก็พูกับที่ออเลอะนานี่อเนากับบ้าให้เราเวจดีส่เลเออรอโซกับบ้ามาเจอว่าที่พวกก็พูดดีเลเออเราเวโซจะปลื้กับปามมีบ้าชาตั้ง อาใครพิธาป้าปลาท้อาตาเตมเหรออากรอแกคุกแกนาบาเอาไดกมาเจอเวดาพักประชาชนเนาะีเพอร์อภักดีเราไปที่มาโรมผูกท่อเวดนะ้าเดดเทงน้าทพงเอาเวสเนมาเจอรักก็ฟุ้งแต่ผู้โดต่อท่อเวด้าก็จเจตก็อโคและแม่อุทิน,นชาวิรกูลมาเจอเวด้า လ ực kia họ về ba xa ao ve thế te chia lọ à lả nó taga ba. เนาะ.บ่มาตาดูแลตา फी ควานโอตาเวบังตาดูแลนําเมเกปุดูบกว่าเลิร์ပើปราเลิร์สุตกปาน่ะแกนี่แค่เลิร์เลิร์สุခေแวกလို့စေစေလာบ่มาตาดูလော people affect the ke ba le ni. Ao ve ra ne ta o ve ra ta khu tu nu o ve ra. Ao ve ra ก็ลอก็ดอ ve ra ตําลอญาอีเล කොකෝ දඟා හෙලෝගේ තසෝතක මොලෙ තිබුකෝපු අජුපු දෙලනේ අවේදා එඩෝ නේ වැතම නර්ල සිසිලිලි දෙලි දොපක කකහ බා පුකක සු වේදා පු අනෝ ගිචා බාචා ෆීෆර්ස් අපහක් නෝ ඛක් ප්‍රජාතෝ එඩෝ ප්‍ය වේදල තිබුකෝපු එබා ඔ තිලේ දෝ කේකුන සේකසෝඩෝ නේ හා ලාපු කුිනේ කේසි බාචා තනාකේ ตาดอตะดอตาครอตาดูเตยอะเปลตาชูดออวะราเกวะดะตะเซบะปะกะกัวดอกัวตาตะบลอใหญ่เนาะอะว่าซะชอทเวลเลปวยลอเมดิโซลีนเมดิโซลเลตากะพิเศษเกดิโซยะเตมหาตะคลิปเนี่ยดิโซตากะพิเศษเกที่กัวตาบลอล่ะชูตเลลอจาระเวตเจพูดอที่กัวตาบลอตะเบ้ละปะกอละกฎหมายรัฐธรรมนูญตะเบ้อี อัดคู่ตลลเลที่บุก็พูกตั้อะกระบวสแวกนเนี่ยปกบ้าพักประชาชนพิภพสอภักเนี่แอดอมาบ้าหลบัตรได้กินได้เจพูเทตกระตุแต่ที่ตากวยตะกลูเนี่ยอภัตโดเม่ไปวเนี่ยไมละอ่ากาละกะททสิบาดอกเวสิเนาะอเวาเนีมที่กออัตตาบล ลราด <S <S in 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 ูเตอทอกเตอะบิลาปกอบเตอเวดานี uh, ้พิพัฒน์อภักติดอกพิธาอตาเป็นโยกวาสุเมเวดา้ตาหลอจากิเวดาแต่เจู้ดอกพิธาสีเวดาโรมสสโรมสีเวดาระพดอกตาตเกลือกมาหาวันุทปราสานตบลบาเนาะพรรดอกตาโชกมุลเกมา ฮักโวเด้าลูป่านอ้เดบลอมาไม่เมือเขม่เวดาตาเหปตากมาตาชอลตีบลตาปวเดอเว้ดานนึงเม่เวดาปลคเปือนักขี้กะตากระตุ่มนี่ามาเลยก็จอเตบุตาเปิดที่ออกก็ตาเปิดตาปลตากะชัวบดอวเน้อเอาอดีตเบอบสซอุดอดอเธออาโคตันยเป็นนาตะกันตเลยกันยอ a dog work and for me chora a tapta tapra gamira wetapta tapra lakkachu ko no mi ko chotet die bu chane o chu khile tole to bu khusu tama ne wa tapwa ro da yu jo ba ke dw